สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีพ่อมาแล้วพี่น้อง มาพร้อมกับความคิดน้องคิดถึงพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อแม่เฮาอีกคลิปหนึ่งสวยอย่างมากเลยแม่ลำเภานะครับพี่น้องโอ้โถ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 อุปาโทจากหัวจรดเท้าไปได้มาแต่ใสไปได้มาแต่ใส
ลูกเต้าลูกเต้าเช่ามาให้
โอ้
ว่ามันเช่าดอก คือของเขาไม่เห็นไหม
โอ้เขามาให้ใส่
เขาไม่เห็นเขาเขาบ้านบ้านเขาเป็นบ้านเป็นเป็นห้องเช่าหัวหน้าเป็นห้องชุดห้องเช่า
เป็นห้อง คืองานเนี่ยเอา
คู่แกกคู่บิดเตรียมมาให้แต่คุณนายปู่คนเตรียมมาให้
อภินันทนาการมาให้อ่างานไลฟ์สดของจากใจหนึ่งรุ่งทิวา อี พี ที่สาม
จ้ะ
สวยมากๆได้พี่น้องเฮานะครับผู้ใดอยากอยากเซาอยู่ในเขตซีบุญเรื่องเฮาได้นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับมีแต่ผู้สวยๆงามๆเลยนะครับพี่น้องอุป้านางเอกอ่อนของมันธรรมดาเลยนะอุป้าเบิ่งแต่ละคนนะพี่น้องนะครับ ดีครับโอ้สวยสดงดงามนะครับพี่น้องเขาเตรียมพร้อมกันแล้วตอนนี้นะครับ
อันนี้คือ
เตรียมพร้อมกันแล้ว
ส่วนหนึ่งที่พี่น้องนี่แต่ว่าส่วนหนึ่งไปเตรียมพร้อมญี่ปุ่นแล้ว
โอ้
ตอนนี้ไปแค่ส่วนหนึ่งคือแม่ลำเภาพากันอยู่พี่เพราะว่าส่วนหนึ่งพากันไปเตรียมพร้อมไปแต่ไป standby ญี่ปุ่นแล้ว
โอ้โอ้โอ้
มีแต่ผู้งามๆอ่อน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาย
ได้แม่ลำพ่อพาพี่น้องเขาไปย่างเลาะเบิ่งนะครับไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งว่าผู้ใดอยู่ไสอยู่จังใดนะครับพี่น้อง
จ้ะ
โอเคเลยนะครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
พี่น้อง
นะค
เบื้องหลังความสวยงามโอ้ยพ่อคุ้ยอีกแล้ว
ถ่
ขายตะกล้วยอีกแล้วเอ้ยตะพูหล่อๆมีตะพูงามแม่นอดซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลายอู้น้องเขาน้องเขาฟัง
คอนเสิร์ตออนไลน์
สวัสดีค่ะนางเอกประจำทีมงานของเขาพี่น้องป้านางเอกน้อยป้า
กำลังชมอยู่ในขณะนี้ผู้ใดก็ได้ซื้อบัตร
สวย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 อุ๊ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหลายอ่อนซ้อนหลาย
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับศิลปินรับเชิญนะครับคือพ่อเอกภักดีพลลักษณ์ครับระเบียบวาทศิลป์น้องเต้าหยองนะครับระเบียบวาทศิลป์พร้อมกับยายลุยยายแด่ปฐมบันเทิงศิลป์
ทีมงานของเขาพี่น้อง
พอน้องแน่นอน
ไปเก็บบรรยากาศเบื้องหลัง
เหนียวลัคนาขวัญใจแฟน
ว่าตู่คักเด้อนี่เด้อ
พี่น้องแน่นอน
เด็กขี่กระตือกแปรเนี่ย
ไลฟ์สดกลุ่มปิดคอนเสิร์ตออนไลน์จากใจ
เอาเด้อครับเอาเด้อครับ
อี พี ที่สาม
ป้าคือว่าเจ้าของคักเนาะนี่เนาะ
ก็ขึ้นเวทีครับ
เราขึ้นเวที
ครับ
อืมเต็มที่บ่มื้อนี่
เต็มที่ครับ
เต็มที่แม่นบ่ครับ
ตัดตามแล้วครับ
แม่สิทธา
ว่าคักโอ้ยมีสุดกลมๆหน่อยๆอยู่ตัวละเนาะสีลายๆน้ำมูนี่ก็ได้ป้านี่นางต้อ
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ม น้องต้อมหรือว่าเจ๊เจ๊ติ๋มเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มเจ๊ติ๋มมาได้ลูกไม้มาได้ลูกไม้
เอ ด รอติดตามพี่น้องว่า แบบไหนในกลุ่มปิดของเฮาเด้พี่น้อง น้องๆมีแต่คนสวยๆ ก็เลย เต็มที่ลูกเต็มที่ นางเอกเฮามีแต่คนสวยๆหล่อ
เมื่อนี้ชมการแสดงจากทีมงานหนึ่งรุ่นที่วางมือศิลป์กันอย่างเต็มอิ่มจุใจ นะครับมืออื่นพบศิลปินรับเชิญ
แมน
ครับ
รับเชิญมวนมวนสนุกที่ห้ามือพ่อซุปตาตลกซุปตามีเดมีลุย
แมน
เจอกันกับมีต้นเออโบมืออื่น
เรื่อง
อะไรจะเกิดขึ้น
โยกเป็นแต่ยาก
เอ้ามือบูพ่อได้มืออื่นนี่นางบู
ๆกำลัง
นะครับฝากไว้ครับซื้อบัตรเนี่ยตอนนี้ยังท่านนะครับเมื่อนี้พบการแสดงจากทีมงานมือ อื่น
หนึ่งบาทหนึ่งกำลังใจ
ครับผมต่อลมหายใจให้กับทีมงานนะครับศิลปินทีมงานด้านบันเทิงนะครับโควิดมานี่เจอก้อนมูกับแม่ด้านบันเทิงนี่แหละพี่น้อง นะครับ
เต็มที่แล้วพี่น้อง เต็มที่เต็มที่
ครับผมตอนนี้ซื้อบัตรกันยังทันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับตรงหน้าจอพี่น้อง
กดข้างล่างกดข้างล่างข้างล่าง
หน้าจอพี่น้อง
ข้างล่าง
นะครับ
ข้างล่างกดกดกดต่อไปนะคะข้างล่าง
ข้างล่างหน้าจอก็เป็นข้างล่างตรงนี้
งานเฮาก็ เต็มที่แล้ว
นะครับยังสิได้พบพ่อกันครับพระเอกตั้งแต่รุ่นดี
ขมักเขม้นแต่ว่า
อรไทยพรหมาสีมา ล่ำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นให้พี่น้องได้เบิ่งกันยัง จุใจกันเลย
หมอลำโลพระราชทานเก่า
แมนนะครับ
วันนี้ผู้ใดเป็นไง ได้ในนี้
เออพี่น้องเพิ่นซื้อบัตรจองตัวเพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มปิดอีกจังหน่อย
เพิ่นมานี่เพิ่นมานี่สองคืนครับ
แม่น
สองคืนมืออื่นแล้วเพิ่นมา มืออื่นพอเอกสิมา
บ่แล้วคนหลัง
สิมา
บ่แล้วยังสิมา
ที่จะซื้อมืออื่นมันมือหนาจะแตกอย่างมือนี้ก็เบิ่งพี่แม่ เบิ่งแต่ซื้อมืออื่นซื้อมือนี้ก็ได้เบิ่งฮอดมือนี้ฮอดมืออื่น
แม่
ถ้าจะอยู่ที่มืออื่นมันก็เดี๋ยวเบิ่งแต่มืออื่น
มืออื่นก็ร้อยสี่สิบเก้าบาทที่เรา
ซื้อมือนี้ก็ร้อยสี่สิบเก้าคือเก่า
แม่
แมน
ให้
เบิ่งขึ้นหลังก็ได้
เบิ้งย้อนหลังก็ได้
ซื้อมือนี้ก็ร้อยสี่สิบเก้าได้เบิ่งสองคืนซื้อมืออื่นแต่ได้เบิ่งสองเออได้เบิ่งคืนเดียวร้อยเก้าสิบเก้าวันนี้เมียกับนางนี่ยังขี่รถวันเดียว
นี่ ไปย่างตัว
ย่างตัวเมื่อย
เมียกับนางไหนยังขี่รถไหม
นี่
โอ้ขาผิดความ
โอ้ย
โอ้ถาม
ไอ้กิริหยอกหลอก
ขี่รถกับเมียนี่ยังยาง
โอ้ยเจ้าถามว่าคือแม่พ่อใหญ่อ้วน
เมียบ่
เจ้าเอาลูกเจ้ามานั่งสิ
ใช่พ่ออ้วน
ลูกชายสิ
กูกูแกเต้าน้องนี่
อย่ามาใกล้เยี่ยไรเยี่ยนักเรียน
พระเอกน้อย
พระเอก
พระเอกน้อย
ใครได้ดนตรีก็เป็นเรื่อง
วิยาราชบอก
เอาร้อยแล้วใครรู้แต่ใครครับแม่ ดนตรีดนตรี
หุบปาก
ให้จังไหนให้ใส่ดนตรี
ร้องเพลง
พระเอกบอลครับพี่น้องพระเอกบอลผู้กระโดนนะครับพี่น้องหล่อมากๆเลยวันนี้นะครับพี่น้อง
แบบหลายรูปแบบ
หลายรูปแบบเก็บเด็กผสมหน่อยให้พี่น้องเขาได้เบิ่งความสวยงามทางด้านหลังเวทีกันนะครับพี่น้องอุ๊บแป๊บตัว
เป็นช่วงช่วงยังไง
พระเอกเคยล่ำคู่กับเมล่ำเผาอีเขียวหูเหล็ก
เจ้าหูเหล็ก
เขียวหูเหล็กลูกไม่ใช่แม่ลำเผาครับพี่น้องครับเบิ่งหลังเวทีเก็บความมวลความซื่นให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเอาบุญย้อนหลังนะครับพี่น้องเอ้าว่าคนเดียวทั้งหลัง
แท้บ่ดี
แท้ครับ
เออโอเค
เอาละ
เบิ่งเล็กขี่กระตือแปรกำลังโชว์ฝีมือนะครับพี่น้อง
ลองไปเลย จังเป็นมวนเนาะสู่
งูบอกว่าไปที่ตา
ว่าสิว่ามาเบิ่งเศร้าหลาเศร้า
เข้าเห็นหยัง
อ่ะมันบ่มวนนี่
ว่ามวนพันนั่นล่ะ ทดสอบทดสอบ
โอ้ทดสอบซื่อๆว่าว่าหันบ่ได้ร้องมันบ่
แม่ครับ
หาวซื่อๆมันบ่
แม่ครับ
เอาจังซี่
ว่าแต่ผู้อื่น
เออ
เดี๋ยว
วัดห้องวันบ่
แมน บ่ต้องร้อง
เสียง
ว่าผู้อื่นจะของร้อง
นะ
เสียงพบเป็นปี
คันเอี้ยคันได้เอี้ยได้ร้องนี่เด้อ
เป็นหยัง
งาบัดท่านหูโคกโคกพูน
ป้า
นะ
งานประทันผูควบควบ
เมน เขาตื่นเขาตื่นเขาหนี เอาจังซี่เดี๋ยวเอี้ยสิร้องหน่อยฟังจากก่อนนึงมอบพิเศษสำหรับเพื่อนสาวเพื่อนกระเทยเนาะเอาอาจารย์ลกศูนย์ ฟังเอี้ยนะล่ะเด้อ
ครับผม
มอบพิเศษสำหรับเพื่อนสาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจังไหนพ่อใหญ่
ให้ให้มันฟอดไหมล่ะ
ผู้ใดฟ้อนไหม
ฟอดแท้กล้องแล้วลูกเอา
เอาลาลาฟ้อน เอาเจ้าอาจารย์เจ้า
ว่า
ฮะเอาเพื่อสิพ่อไว้เถอะ
มาคือแท้
เพื่ออย่างจะว่าพอ
น้ำเขาเจอถิ่นเจตนาลงน้ำฮอน
โอ้ เคยเครียดเดีย
มันเบียดหรือไปแล้วก็กลับไป
ธรรมดามันมันแขนน้อยมือน้อย น้อยกับว่าน้อยก็แขนก็ขาได้พอ
เนี่ย
โค้ยมันก็น้อย
โอ้ย
ไม่ไง เอา เอาเมนบอข่อยขึ้นมาเมนบอมันต้องน้อยได้นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวหน้าโจ
โอ้
หนุ่มโจยมนินทร์ครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
สิบบาทเป็นบ่
ครับบอส
สองพัน บาทครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะบอส
ขอบคุณหลาย ๆ ครับต่อลมหายใจนะครับอ่าเข้าสีแจก แจก inbox มากก็ได้พี่น้อง
แจกบัตรบอกหัวหน้า
แจกบัตรแจกบัตร
นี่
แจกบัตร
แจกของหัวหน้าโจยมนินทร์ครับ
โอ้ยดีแท้
ครับ ครับสิบสามใบเนาะนะครับ
สิบสามใบ
ครับทัก inbox มาเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยว
เอาฝากทางมา
ผมส่งลิงก์ให้นะครับ
ทั้งทั้งหัวหน้าที่ดึงเขากุ้มให้
ครับผม
มีเกมบ่หัวหน้า
ฮะ
มีเกมมีหยังบ่คือแจกไปเลยเป็นบ่
บ่บ่ บ่ต้องบ่ต้องเล่นเกมแจกไปเลย
ผู้ใดทักมาก่อนก็คือได้เป็นบ่
ผู้ใดทักมาก่อนก็คือได้นะครับ inbox มาไปใน
โอเค
อ่าหัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวานะครับ หัวหน้าหนึ่งรุ่งทิวานาสำแดง
ทอดแก้
นะครับหนึ่งรุ่งทิวานาสำแดงนะครับพี่น้องนะครับ
ฝากทักมาเถอะค่ะเด้อบัตรฟรีสิบสามบาท
ฟรีสิบสามบัตรนะครับ จากหัวหน้าโจยมนินทร์นะครับ สาวน้อยเพชรบันแพงนะครับ ซอยสามแฮร์สไตล์นะครับ ให้อีกสิบห้าใบ
โอ้
สามพันบาท
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
ผู้ใดอีกห้าใบนั่นน่ะเมื่อมันกดตาบ่ดีสิห้าใบเห็นแต่ว่าห้าใบห้าใบ
ให้พ่อเอ้วันร้องเพลงจากเพลงนะ
ร้องเพลงเอาพอจะก็ร้องเปลี่ยนเตีย
อยากร้องเพลงใหม่ๆน้ำเขาก็ไปร้องนักเทียอยากร้องของเบิร์ดก็ร้องก็ได้
โอ้ย
ของเสกก็ร้องก็ได้นั่งสีว่าว่ามันเจ้าสีร้องเพลงจังสีว่าเป็นหรือว่าแก่ให้
เงาหน้าก็ยังเจ้าเป็นตะร้องเพลงว่าเปลี่ยนนะพอ
พี่น้องสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับพี่น้องนะครับคลิปนี้ขอบคุณบอสโจนะครับที่ช่วย
พ่อเอ้วันอยากร้องเพลงเสกว่า
คลิปหน้าเข้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ